ในส่วนต่อมานะคะ อันนี้ก็คือ ครูได้ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากที่วัดก็จะได้เป็น3ชิ้นนะคะ ชิ้นที่1เป็นชิ้นของตัวเรือนนอนนะคะ เป็นตัวเรือน ชิ้นนี้เป็นชานร่ม หรือชานนั่งรับรองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นชานแดดนะคะ มีความกว้างนะคะ ด้านข้าง 4 เมตร ก็คือจะเป็น 3 ชิ้น ทีนี้นะคะเราก็จะทำการ ติดพื้นเรือนนะคะ เพื่อให้ เป็นโครงสร้างพื้นแล้วก็เราก็จะได้ใส่เสา ทีเนี้ยความหนาของไม้นะคะ คือ 1.5 มิล ถ้าตามสเกลนะคะ ความสูงที่จะได้ ในระยะการซ้อนกันนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 เซนนะคะ นี่นะคะก็จะเห็นเป็นตัวพื้นที่มันมีความสูง ไล่ระดับกันไปนะคะ ถามว่าถ้าสมมติว่าเราจะใช้แค่นี้ ติดและใช้แค่นี้ได้ไหม ได้นะคะ คือตัวดีเทลเนี่ย อาจจะมองไม่เห็น ขนาด ที่ว่าจะต้อง เห็นความสูงขนาดนั้น เพราะบางทีเราจะใช้ตัว ผนังเรือนหรืออะไรเงี้ยปิด ซึ่งมันก็จะไม่เห็นระดับความสูงของภายใน แต่ส่วนที่จะเห็นก็คือระหว่างตัวชานนั่งนะคะ ตัวชานนั่งกับตัวชานแดดนะคะ ที่จะเห็นดีเทลหรือความแตกต่างนะคะ ดังนั้นในส่วนตรงนี้เราก็จะ ใช้แผ่นไม้นะคะ ที่เป็นตัวเหลือเนี่ยค่ะ ตัดนะคะ ตัดในลักษณะของเป็นเส้นนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการ ต่อตัวไม้เข้าด้วยกันนะคะ ในลักษณะแบบนี้ นะคะ อันนี้เป็นเศษไม้ อาจจะใช้การกำหนดขนาด อยู่ที่ เพื่อที่จะต่อแผ่น ตัวพื้นเรือนนะคะ ในส่วนนี้เป็นเศษไม้ที่เหลือเนี่ย ถ้าดีเทลเราไม่อยากให้มันเล็กมาก ก็อาจจะอยู่ที่ 1:100 นะคะ อยู่ที่ ครึ่งเซนนะคะ ครึ่งเซน ครึ่งเซนโดยประมาณ หรือถ้าจะเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะใช้เป็นแผ่น ที่ตัวเสริมเข้าไปในการยึด ตัวแผ่นพื้นของเรือน ทั้งหมดนี้นะคะ เข้าด้วยกัน จริงมันมี3ส่วนเนาะ แต่ส่วนข้างในเนี้ย มันจะมีตัวของ ตัวเรือนนอนอ่ะ มันจะมีผนังนะคะ ซึ่งมันจะไม่เห็น ตัว สเต็ปพื้น เพราะว่าจะมีผนังซึ่ง detail ตรงนี้ อาจจะ ไม่ทำก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าตรงนี้ มันจะไม่ได้ขนาดนะคะ เราก็จะใส่ตัวแผ่นไม้เข้าไป ทีนี้ก่อนที่เราจะติดนะคะ มันจะมี detail ของตัวพื้นนะคะ ที่จะเป็นรายละเอียดหรือเป็นลักษณะของความสวยงาม เพราะว่าเวลาที่เราทำหุ่นจำลอง พื้นของตัวเรือนจะเป็นไม้ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ที่เป็นลักษณะของการนำเป็นแป้นมาตี ดังนั้นเราจะมีการทำลายนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นลักษณะของพื้นเรือนให้มีความสมจริงและความสวยงามนะคะ ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ติดตามในคลิปต่อไป